กินทอดมันกันไหมจ๊ะทอดมัน ทอดมันจะทอดมัน ซื้อจากตลาดมา แล้วก็เอาซื้อเนื้อปลากรายมาอีก ถุงหนึ่งแยกกัน แล้วก็เอามาผสมผสม แล้วก็หั่นถั่วฝักยาวเพิ่มลงไปแฮ่ชอบกินทอดมันกันทั้งบ้านเลย แม่ด้วยอาเฮียด้วยเราด้วย น่ากินไหมเออน่ากิน อุ้ย อ๋อ ตกใจ ไก่อบ นี่ ไก่อบ ชอบกินทอดมัน ทอดมันปลากราย อร่อย ชอบกินกันทั้งบ้านเลย เลยทำบ่อย มันเหนียว ซื้อแบบสำเร็จมาแล้วก็เอามาผสม ไม่ต้องปรุงอะไรมาก ขยำขยำ อร่อย กินข้าวกับ กินกับข้าวร้อนๆ เหยาะน้ำปลา อุ้ย กินพุงแตก ชอบกินกัน ทำกินกันบ่อยเนี่ย แม่ชอบ อาเฮียชอบ เราเองก็ชอบ อืม ไปซื้อมาที่ตลาดสำเร็จ ซื้อแบบสำเร็จอ่ะ แล้วก็ซื้อปลากรายแยกอีก รวมแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท จำไม่ได้ อาเฮียซื้อ <laughs> อาเฮียเป็น เอ่อ พ่อบ้านช้อปปิ้ง อืม น่ากินนะ อืม พามาดูทอดมัน แค่นี้นะ